ความลับของพญานาค ผู้เฝ้าขุมทรัพย์แห่งบาดาล ในใต้พื้นดินลึกลงไปกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ มีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในแผนที่ใดของโลก เมืองบาดาล ถิ่นพำนักของเหล่าพญานาค ผู้ถือกำเนิดจากอำนาจแห่งศรัทธาและคำสาบานของสวรรค์ ตำนานเล่ากันว่า พญานาคคือผู้พิทักษ์ระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ มีทั้งฝ่ายขาวและฝ่ายดำ บางตนเฝ้าขุมทรัพย์แห่งบุญ บางตนคอยลงโทษผู้ที่ลบหลู่ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่า ในทุกแม่น้ำใหญ่ของไทย โดยเฉพาะแม่น้ำโขง คือเส้นทางของเหล่าพญานาค ในคืนเดือนเพ็ญ หากผู้มีบุญญาบารมีสูงเพียงพอ อาจเห็นแสงเพลิงบั้งไฟพญานาค ลอยขึ้นจากผิวน้ำ ซึ่งแท้จริงแล้ว คือพลังแห่งจิตของพญานาคที่ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้ก็คือ พญานาคนั้นไม่ได้มีเพียงในโลกของนิทาน หลายคนเคยพบ เคยฝัน หรือได้รับนิมิตจากท่าน ผู้เฒ่าผู้แก่ในอีสานเล่าว่า หากเราได้ยินเสียงน้ำไหลในที่ที่ไม่มีลำธาร หรือเห็นเงาเลื่อมเหมือนเกล็ดงูใต้ผิวน้ำ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า พญานาคกำลังมองอยู่ มีเรื่องเล่าว่าพระภิกษุรูปหนึ่ง เคยจำพรรษาอยู่ริมแม่น้ำ กลางดึกคืนหนึ่ง มีเสียงคนเรียกชื่อท่านจากใต้น้ำ พอท่านตั้งจิตภาวนา ก็บังเกิดแสงสีทองสว่างไสว ก่อนจะเห็นร่างพญานาคใหญ่โต ก้มศีรษะถวายความเคารพ แล้วกล่าวเพียงว่า ข้าเฝ้าบวชอยู่ใต้บาดาลมาแสนปี เพื่อรอพระผู้ตรัสรู้กลับมาโปรดอีกครั้ง และนี่คือเหตุผลที่คนโบราณเชื่อว่า พญานาคคือผู้เชื่อมโยงบุญบารมีของผู้คนกับพลังศักดิ์สิทธิ์ ใครมีศรัทธาและใจบริสุทธิ์ ท่านจะคุ้มครองเหมือนเงา แต่หากผู้ใดหลงในโลภะ โทสะ โมหะ พญานาคจะหันหลังให้ และปิดประตูแห่งโชคลาภทันที สุดท้ายแล้ว ความลับของพญานาคไม่ใช่เรื่องของสัตว์ในตำนาน แต่คือบททดสอบแห่งศรัทธา ที่สอนให้มนุษย์รู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับผู้มีใจศรัทธาเท่านั้น